ครั้งล่าสุดที่เราเพิ่งทำประชามติไปก็คือ
ใช่
รับร่างรัฐธรรมนูญ 60 หรือไม่
60ใช่ใช่ครับ
ถูกไหมฮะประชามตินั้นคือทำกันเมื่อปี 59 แล้วก็มาเพื่อจะบอกว่ารัฐธรรมนูญปี
ครับ
60 เราจะรับหรือไม่รับ
ครับ
อันเนี้ยเวลาที่เราเข้ามาทำใหม่อย่างของครั้งเนี้ยอันใหม่เนี่ยเราเอาร่างเดิมมาปรับแก้หรือว่าเรายังไงฮะเป็นต้นแบบในการที่จะทำเรื่องของร่างพรบประชามติ
<coughs> ผมเรียนคุณวีศักดิ์งี้ว่าจริงๆกฎหมายประชามติของประเทศไทยเนี่ยเรามีมาตั้งแต่ปี 2492 นะฮะฉบับ
ฮะ
สองฉบับล่าสุดก็คือฉบับปี 52 กับฉบับปี 59 นะฮะฉบับปี
ครับ
52 นี่ก็ออกตามรัฐธรรมนูญปี 50 ส่วนฉบับปี 59 นั้นออกตามรัฐธรรมนูญชั่วคราวปี 57 นะครับซึ่งถามว่าในเมื่อเรามีสองฉบับนี้อยู่แล้วทำไมต้องทำฉบับใหม่ขึ้นมาอีก
ครับ นั่นสิฮะ
ก็เรียนว่า2ฉบับนั้นคือตั้งแต่ทั้งฉบับปี 52 และฉบับปี 59 นั้นเนี่ยเป็นการออก ตามบริบทของรัฐธรรมนูญฉบับเดิมคือรัฐธรรมนูญ 50 กับรัฐธรรมนูญชั่วคราวปี
ฮะ
57 ซึ่งรัฐธรรมนูญทั้งสองฉบับนี้ยกเลิกไปแล้วนะครับเนื้อหาสาระเนี่ย
ครับ
ไม่รองรับกับบริบทของรัฐธรรมนูญ 60 นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ เหตุผลที่จะต้องมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 ทีนี้ถามว่าแล้วที่มาที่ไปของร่างฉบับนี้เนี่ยมาได้ยังไงก็เรียนว่ากกต.เป็นคนยกร่างแล้วเสนอผ่านรัฐบาลรัฐบาลเห็นชอบก็ส่งเข้ามาที่สภา
ครับ
ทีนี้ขั้นตอนตอนที่ส่งเข้ามาที่สภานั้นเนี่ยครม.เห็นว่าเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการปฏิรูปประเทศด้านการเมืองนะฮะ จึงเป็นเหตุให้ต้องเข้าสู่ที่ประชุมรัฐสภา
ครับ
แทนที่จะเข้าสู่ที่ประชุมของสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นขั้นตอนการพิจารณากฎหมายปกติ
ฮะ
นะฮะที่จะเรียงจากสภาผู้แทนราษฎรไปวุฒิสภานะครับ
เป็นลำดับไป
ทีนี้พอเป็นกฎหมายปฏิรูปปุ๊บรัฐธรรมนูญเขียนไว้ว่าเพื่อความรวดเร็วก็เข้าที่ประชุม
ร่วม
2สภาร่วมกันเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นที่มาว่าทำไมการพิการคณะที่มีผมเป็นประธานอยู่นั้นเนี่ยจึงมีองค์ประกอบที่ประกอบด้วยทั้ง
ครับ ทั้งสองสภา
สส และสวรวมกันเพราะว่ารัฐบาลส่งมาในฐานะเป็นกฎหมายปฏิรูป
ฮะ 49 คน